มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แพทขอทดแทนบุญคุณพ่อและแม่มอบเงินเดือนก้อนแรกให้ ต้องบอกเลยว่าฮอตไม่เลิกสำหรับแพท พาวเวอร์แพทนะคะ หลังเจ้าตัวได้รับอิสรภาพครั้งใหญ่กลับคืนมาอีกครั้งในรอบ 16 ปี พร้อมกับการกลับเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวอีกครั้ง ซึ่งการกลับมาคราวนี้ของแพท พาวเวอร์แพทในวัย 40 ปี ก็ทำเอาสาวเล็กสาวใหญ่หันมาขอสมัครเป็นแฟนคลับเพียบนะคะ และต่างยกให้เป็นแดดดี้แห่งชาติกันเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดทางด้านแพท พาวเวอร์แพทนะคะได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าดีใจมาก ที่วันนี้มีเงินเดือนให้กับพ่อและแม่แล้ว เราอยากหาเงินเพื่อชดเชยท่านที่ดูเรามาตลอดเวลา พอเรามีงานเริ่มขึ้นมาก็หาเงินได้ ก็อยากจะให้ท่านบ้าง เป้าหมายในชีวิตต่อไปก็คือการซื้อบ้านให้พ่อกับแม่ แต่ก็คงต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง และแพท พาวเวอร์แพทเองยังได้กล่าวว่าเตรียมจะบวชเพื่อทดแทนบุญคุณให้พ่อและแม่ และเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ